ตอนที่ 1445 หญิงงามบนแม่น้ำ ฉินมู่และพวกคนแล่เนื้อจากไปเหลือก็แต่ผู้พิทักษ์ตะวันและชาวแดนปริศนา ผ่านไปครู่หนึ่งพวกเขาก็แล่นเหาะต่อไปมุ่งหน้าสู่แดนก่อกำเนิดในใจของทุกคนเต็มไปด้วยอารมณ์อันผสมปนเป พวกเขาจะไปตั้งหลักปักฐานที่สันตินิรันดร์ ส่วนเรื่องราวของฉินมู่คนแล่เนื้อเจ๋อหัวหลีลั่วอูชวงและเถียนฉูพวกเขาจะบอกเล่าต่อลูกหลานสืบไป เจ๋อหัวหลีระบายลมหายใจโล่งออกมองไปยังฉินมู่และกล่าวด้วยรอยยิ้ม ได้ก่นด่าไปทีข้าค่อยสบายใจขึ้นหน่อยวิญญูชนสวรรค์มู่เจ้ามันคนซื่อนิสัยดี เขารีบกล่าวเสริม โดยเนื้อแท้เจ้าเป็นคนซื่อนิสัยดี แต่เจ้ากลอบกลิ้งแยบยลกับศัตรู ทว่าเมื่อเผชิญกับผู้คนในฝั่งเดียวกันแล้วเจ้าซื่อจนเซ่อไม่หักใจอำมหิตที่จะทำร้ายผู้คนในฝั่งเดียวแม้ปลายขน ไม่หักใจอำมหิตของผู้คนธรรมดาสามัญแม้แต่จะพูดจาแรงๆหนักๆสักหน่อยก็ไม่ยินดีจะปริปากข้าไม่เหมือนเจ้า เขาเต็มไปด้วยความคึกคักกล่าวด้วยเสียงกังวาน ถ้าข้ามีเรื่องก็ต้องพูดมีอะไรข้องใจก็ต้องปล่อยออกมา ข้าทำเรื่องดีเรื่องดีก็ต้องป่าวประกาศข้าไม่อาจปล่อยให้คนดีถูกกระทำอย่างผิดไม่อาจปล่อยให้คนชั่วลอยนวล ไอ้พวกลูกเต่าบัดซบเหล่านี้ชอบไล่ต้อนคนดีๆมากเกินไปแล้ว คนที่ทำชั่วสารพัดหากวันหนึ่งทำความดีขึ้นมาสักเรื่องพวกเขาก็จะเอาไปป่าวประกาศแต่คนดีๆที่ทำเรื่องดีมาโดยตลอดหากว่ามีจุดด่างพร้อยสักนิดก็จะถูกพวกเขาด่าทอ บิดาทนดูอะไรแบบนี้ไม่ได้ เทียนฉู่หัวเราะกล่าวด้วยรอยยิ้ม มีดปีศาจเจ๋อหัวหลีเข้าใจทะลุปรุโปร่งราวกับมีดอันไร้เทียมทาน เจ๋อหัวหลีกระชับมีดปีศาจเขี้ยวมังกรที่เขาสะพายเอาไว้บนหลัง แย้มยิ้มอย่างเสรีและไร้กังวล ข้าไม่ต้องการให้สหายที่ข้านับถือต้องแบกชื่อเสียงชั่วช้า เจ้าลัทธิฉินวิญญูชนสวรรค์มู่ดิรัจฉานฉินฉินนักหรือมู่หัวขโมยไม่ว่าจะเรียกเขายังไงเขาก็เป็นเพื่อนของข้าเป็นบุคคลที่ข้านับถือในตัวเขามีความบกพร่องเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดแต่ว่าในหลักการคุณธรรมใหญ่ๆแล้วเขาไม่เคยกระทำผิดพลาด เบ้าตาของฉินมู่แดงก่ำแต่กลับหัวเราะออกมา ลั่วอูชวงคลี่ยิ้มบนใบหน้าศิษย์ของข้า เขารีบเสริมครั้งหนึ่งเคยเป็น คนแล่เนื้อปลายตามองเขากล่าวว่าเคยเป็นศิษย์ของเจ้าแต่เรียนรู้นิสัยใจคอของเจ้ามาดีเกินไปแล้วหลังจากนี้ข้าจะอบรมบ่มนิสัยเขาสักหน่อย ลั่วอูชวงสีหน้าดำมืดไม่ปริปากอีก ฉินมู่หัวเราะและมองไปที่พวกเขาผู้คนเหล่านี้คือสหายของเขาคือผู้เฒ่าของเขาแต่ก็เหมือนกับอาจารย์ดีๆและสหายสนิทเสียมากกว่านับว่าเป็นวาสนาของเขาอย่างยิ่ง ฐานวรยุทธ์ของเขาฟื้นฟูกลับมาอย่างรวดเร็วแท่นหยกในสภาบรรพชนเช่นเดียวกับแท่นหยกในปราสาทสวรรค์ต่างๆทำให้ฐานวรยุทธ์ของฟื้นฟูรวดเร็วจนหน้าแตกตื่น แน่นอนว่าในปัจจุบันนี้ฐานวรยุทธ์ของเขาลึกกล้ำสุดจะหยั่ง ต่อให้ฟื้นฟูรวดเร็วเช่นนี้แต่ก็ต้องอาศัยเวลาหลายวันจึงจะสามารถกลับสู่สภาวะสมบูรณ์พร้อมได้ ฉินมู่นำเอาสมุนไพรวิญญาณที่เก็บมาจากสภาบรรพชน หลอมปรุงยาวิญญาณฟื้นปราณชีวิตให้กับตนเองอย่างรวดเร็วใช้ทั้งสองวิธีการร่วมกันเพื่อป้องกันมิให้วิญญูชนสวรรค์หงตามมาถึงแล้วจะหนีไม่รอด วิญญูชนสวรรค์หงจะต้องตามมาช่วงชิงศาสตราวุธบรรทัดสวรรค์ในบรรดา 49 ศาสตราวุธเต๋าสวรรค์ต่อให้เขาได้มา 48 ชิ้นแต่หากว่าไม่มีศาสตราวุธบรรทัดสวรรค์ศาสตราวุธเต๋าสวรรค์เหล่านั้นก็จะเป็นสมบัติวิเศษทรงพลังอันแยกจากกันเป็นเอกเทศ มีก็แต่เมื่อได้ศาสตราวุธบรรทัดสวรรค์มาเขาจึงจะสามารถผสานพลานุภาพของศาสตราวุธเหล่านั้นแปรเปลี่ยนให้พวกมันกลายเป็นมหาวัตถุล้ำค่าเต๋าสวรรค์ เมื่อเทียบกับมหาวัตถุล้ำค่าเต๋าสวรรค์ที่เทวราชบรรพชนหลอมสร้างขึ้นมาก็แข็งแกร่งกว่าไม่รู้ตั้งกี่เท่าตัว ดังนั้นวิญญูชนสวรรค์หงจะไม่ไล่ตามชาวแดนปริศนาเหล่านั้นแต่จะไล่ตามพวกเรา ดวงตาของฉินมู่เป็นประกายวาบทั้งห้าคนเหาะไปยังทิศทางของเทพสับชีวิต เทพสับชีวิตใหญ่โตมโหฬารยากจะมองเห็นรูปร่างของเขาทั้งหมดได้พวกเขาพบเจอเมืองเทพยอดาอีกหลายแห่งระหว่างทางเมืองเทพยดาขนาดใหญ่แห่งแดนปริศนามี 49 เมืองตั้งชื่อตาม 49 เต๋าสวรรค์ ในยุคดึกดำบรรพ์เมืองเทพยดาเหล่านี้จะตั้งเรียงรายอยู่ตามแม่น้ำสวรรค์โบร่ำโบรารอเป็นอย่างยิ่ง เมื่อมาถึงยุคสมัยหลงฮั่นสถาปนาสภาสวรรค์ขึ้นมาก็ลากดึงแม่น้ำสวรรค์ให้ไหลผ่านประตูสวรรค์ทักษิณการเปลี่ยนแปลงเส้นทางน้ำไม่มากมายอะไร แต่เมื่อถึงช่วงกลางและปลายยุคสมัยหลงฮั่นสภาสวรรค์เคลื่อนย้ายออกไปจากแดนก่อกำเนิดทำให้แม่น้ำสวรรค์เปลี่ยนเส้นทางน้ำในแดนปริศนาจึงไม่มีเส้นทางแม่น้ำสวรรค์อีกต่อไปเหลือก็แต่ 49 เมืองเทพยดาและเส้นทางโบราณแม่น้ำสวรรค์ ในตอนนี้แม่น้ำสวรรค์กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมเส้นทางโบราณก็มีมวลแม่น้ำไหลหลั่งมาอย่างเชี่ยวกรากระยิบระยับสะท้อนแสงดาวแห่งแดนปริศนาดูงดงามชวนหลงไหล แต่ทว่าแสงระยิบระยับเหล่านี้อันที่จริงแล้วคือจิตสังหาร เมืองจัตุรัสสวรรค์อันโอ่อ่าอลังการที่สุดถูกทำลายลงเพราะว่าที่นั่นคือหน้าด่านต่อต้านกองทัพสภาสวรรค์แม่น้ำสวรรค์ไหลเข้าไปในแดนปริศนาจากที่นั่นเมืองจัตุรัสสวรรค์จึงเท่ากับเป็นเมืองหน้าด่านแห่งแดนปริศนา ตี้ชิงพาทหารนายกองมากมายมาสกัดกั้นกองทัพสภาสวรรค์ที่นั่นเพราะว่าเมืองจัตุรัสสวรรค์สำคัญอย่างยิ่ง เมืองจัตุรัสสวรรค์รวบรวมแสนยานุภาพอันยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งแดนปริศนา แสนยานุภาพของเมืองเทพยดาอื่นๆจึงอ่อนแอลงไปเมื่อกองทัพแห่งสภาสวรรค์มาถึง ฉินมู่และคณะก็เห็นเมืองเทพยดาอันถูกทำลายล้างตลอดทางถูกถล่มอย่างย่อยยับ แสนยานุภาพทางทหารที่เมืองเทพยดาเหล่านี้สั่งสมเอาไว้มีน้อยเกินไป เมื่อเทียบกับเมืองจัตุรัสสวรรค์ก็ต่างกันราวฟ้ากับเหวดังนั้นจึงไม่ต้องอาศัยวิญญูชนสวรรค์ลงมือ เมืองก็แตกอย่างง่ายดาย พวกเขาสังเกตเห็นตามเส้นทางว่ามีเทพเจ้าและประชาชนแห่งแดนปริศนามากมายถูกกวาดต้อน คุมขังเอาไว้ในกรงนักโทษเทพและผู้คนแห่งแดนปริศนาเป็นรางวัลสงครามของผู้นำทัพต่างๆแห่งสภาสวรรค์ ส่วนในนภาประดับดาวก็มีซากศอพลอยละล่องอย่างมากมายไร้ประมาณ เทพและมารอันเป็นเหยื่อสงครามและที่ดารดาษมากไปกว่านั้นก็คือสรรพชีวิตแห่งแดนปริศนา พวกเขาเป็นเผ่าครึ่งเทพแต่ในเผ่าครึ่งเทพก็มีผู้คนธรรมดาสามัญที่ไม่อาจฝึกวรยุทธ์หรือยากที่จะฝึกปรือไปถึงเขตขั้นเทวะ สรรพชีวิตที่ถูกจับกุมในแดนปริศนามีมากมายไร้ประมาณ ผู้คนและเทพเจ้าแห่งแดนปริศนาเหล่านี้จะกลายเป็นทาสทาสีของแม่ทัพในกองสภาสวรรค์ต่างๆและจะถูกส่งไปยังแว่นแคว้นนานา หรือมิเช่นนั้นก็จะถูกขายให้แก่เหมืองแร่ในโลกสวรรค์ทั้งหลาย แดนปริศนาที่เคยยิ่งใหญ่เหนือผู้ใดเมื่อในอดีต ใครเลยจะคิดว่าจะมีวันนี้ เทียนชูรู้สึกสะทกสะท้อนอย่างมาก ความเร็วของพวกเขาสูงขึ้นทุกทีหลบหลีกกองทัพแห่งสภาสวรรค์มุ่งหน้าไปยังทิศทางของเทพสรรพชีวิต รัศมีอาฆาตแห่งเต๋าสวรรค์ยิ่งมาก็ยิ่งเข้มข้น ภูผีสวรรค์นับวันก็ยิ่งน่าเกรงขาม ทำให้แท่นประหารเทพในปราสาทสวรรค์ของฉินมู่และพรรคพวกยิ่งทรงพลัง รัศมีอาฆาตกลายเป็นมีดพุ่งหวีดหวิวกระหึ่มลมอยู่ในแท่นประหารเทพ แม้ว่าฐานวรยุทธ์ของพวกเขาจะแก่กล้ามากขึ้น แต่ทั้งห้าคนก็รู้สึกเศร้าใจ ยิ่งอาถรรพ์สวรรค์แข็งแกร่งก็ยิ่งแสดงว่ามีการแข่งฆ่าเทพศักดิ์สิทธิ์และสรรพชีวิตในแดนปริศนามากยิ่งขึ้น รัศมีอาฆาตจะรวมตัวกันก่อรูปเป็นศาสตราวุธเต๋าสวรรค์ชิ้นที่50ไหม คนแล่เนื้อพึมพำ ไม่ได้หรอกเพราะว่าพระสนมฟ้าเฉียงจะนำแท่นประหารเทพแห่งสภาบรรพชนมาที่นี่กวาดล้าง รัศมีอาฆาตแห่งเต๋าสวรรค์ไปทั้งหมด ฉินมู่ดวงตาเป็นประกายว่ากล่าวต่อ บรมจักรพรรดิไม่มีทางปล่อยโอกาสที่จะให้มีดปริศนา ประหารเทพนี้สุกงอมหลุดมือไปอย่างแน่นอน ทันใดนั้นเสียงเพลงขิมก็ดังมามิติอวกาศโลดเต้นอย่างรัวเร็วฉินมู่ใจวูบไหวเล็กน้อยหันไปมองตามเสียงก็เห็นหญิงงามผู้หนึ่งพุ่งว่าผ่านมาทางแม่น้ำสวรรค์ด้านหลังคือเงาร่างของวิญญูชนสวรรค์ไฮวอ วิญญูชนสวรรค์ไฮวอกำลังถือแดนบรรพชนเต่าอัคคี เขายกแท่นสังเวย9ชั้นนี้ไว้เหนือศีรษะ ย่างเท้าก้าวอาจเรือนกายใหญ่โตมโหฬารกำลังไล่ล่าวิญญูชนสวรรค์เยโว ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอุบายใส่วิญญูชนสวรรค์ไฮวอไหมนะ เขาเพิ่งจะคิดถึงตรงนี้ทันใดนั้นในใจก็เกิดสังหรณ์เขารีบหันศีรษะกลับไปดูเห็นก็แต่ว่าวิญญูชนสวรรค์หงกระพือแขนเสื้อหลวมกว้างลอยล่องมาเหาะสูงลิ้วไล่ตามพวกเขา พวกเราหนี ฉินมู่พุ่งทะยานขึ้นไปหมายจะพาอีก4คนใช้ทักษะเทวมิติอวกาศเพื่อหลีกหนีวิญญูชนสวรรค์หงทันใดนั้นก็เห็นว่ามีนภาประดับดาวแห่งแดนปริศนาปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน ตอนแรกนภาประดับดาวนี้ก็เป็นเพียงดาราจักรเล็กๆแต่ทันใดนั้นมันก็หมุนวลขยายขนาดออกไปสำนึกรู้อันไพศาลจินตะไมแดนปริศนามาขวางกั้นเปลี่ยนจากความว่างเปล่าเป็นความจริงทำให้ดวงดาวเหล่านั้นพองขยายกั้นน่านฟ้าระหว่างวิญญูชนสวรรค์หงและพวกฉินมู่ เทวราชหลางว่อ วิญญูชนสวรรค์หงหัวเราะฮี่ฮี่พุ่งโฉบขึ้นสูงตัดข้ามนภาประดับดาวแต่ทันใดนั้นก็เห็นดวงดาวหนึ่งในนภาประดับดาววิวัฒน์มาเป็นโลกสวรรค์ทำให้เขาบุกทะลวงเข้าไปในโลกสวรรค์อย่างไม่ทันตั้งตัว ทาริกาเต๋าไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม วิญญูชนสวรรค์หงหัวเราะคราหนึ่งและกระโจนทีก็กระโดดออกมาจากโลกสวรรค์ผืนนั้นทะลวงกรีดฟ้าผ่านดวงดาวมากมายแต่ทว่าเขาเพิ่งกระโดดออกจากโลกสวรรค์หนึ่งก็พบว่าตนเองเข้ามาอยู่ในโลกสวรรค์อีกแห่ง โลกสวรรค์แต่ละชั้นราวกับกลีบดอกไม้ที่ค่อยๆคลี่บานซ้อนทับหนาแน่นปกคลุมไว้จนมิด ฉินมู่เห็นวิญญูชนสวรรค์หงถูกล้อมกักเอาไว้ก็โล่งอกมองไปยังแหล่งที่มาของสำนึกรู้เห็นก็แต่ว่าเทวราชหลางว่อกำลังก้าวเดินอยู่บนแม่น้ำสวรรค์ดูเย็นเยียบอและใส่กระจ่างแสงดาวพร่างพราวอย่างวิจิตรการเคลื่อนคล้อยไปพร้อมกับนาง ไม่ว่านางจะย่างกรายผ่านที่ใดกองทัพแห่งสภาสวรรค์หยุดลั่นกลองศึกทหารทั้งหลายวางมีดดาบจับจ้องมองนางหลังจากที่นางเดินจากไปแล้วพวกเขาถึงค่อยสะดุ้งตื่นจากความฝันและประหัตประหารกันต่อ ฉินมู่มองไปยังสาวงามที่เดินอยู่บนผิวแม่น้ำสาวงามผู้นี้มองมาที่เขาโบกมือมาจากที่ไกลๆตอนที่ 1446 มหรรณพสวรรค์คือคันช่องอาจส่องสะท้อนแดนปริศนา ฉินมู่เผยรอยยิ้มบนใบหน้าโบกมือตอบหลางว่อและพาคนแล่เนื้อเถียนฉู่และคณะจากไปในทันที เขาเพิ่งจะก้าวขาหน้าก็เห็นว่าข้างหลังมีชายกำยำล่ำสันพุ่งขึ้นมาจากแนวดิ่งราวกับเหินทะยานสองเท้ากระทืบเหยียบแม่น้ำสวรรค์กระโจนเข้ามาโจมตีใส่หลางว่อจากระยะไกลคือวิญญูชนสวรรค์คนที่11ฉือฉีลัว ความงามของหลางเซวียนอาจจะทำให้กองทัพสภาสวรรค์สับสนได้แต่ไม่อาจทำอะไรฉือฉีลัวได้ เทวราชหลางว่อไม่กล้าต่อสู้กับเขา รีบหนีไปยังชั้นอวกาศที่ 35 ทันทีฉือฉีลัวพุ่งตามด้วยลมอึงคะนึงแต่ทว่าไม่อาจทะลวงทะลุชั้นอวกาศที่ 35 ได้แต่ถอนใจด้วยความเสียดาย ทว่าในจังหวะนี้วิญญูชนสวรรค์หงหลุดจากการล้อมกักต่อยกำปั้นเข้าใส่ชั้นอวกาศที่ 35 กำลังฝีมือของเขาน่าสะพรึงกลัวเหนือล้ำกว่าฉือฉีลัวไปมาหลางว่อซ่อนในชั้นอวกาศที่ 35 ใช่ว่าจะปลอดภัย ในจังหวะนี้เองเทวราชหลางว่อก็จินตะไมแดนใต้พิภพขึ้นมา แดนใต้พิภพแผ่ขยายออกไปในชั้นอวกาศที่ 35 ทำให้ทัศนวิสัยมืดมนขมุกขมัว วิญญูชนสวรรค์หงพิศวงสงสัยในเจตนาของนาง แต่กลับพบว่าในโลกมิติแดนใต้พิภพที่เทวราชหลางว่อจินตะไมขึ้นมานั้นมีแสงสลัวรางปรากฏขึ้นเรือกระดาษลำหนึ่งลอยอยู่ข้างหลังนาง วิญญูชนสวรรค์โยวอ วิญญูชนสวรรค์หงหัวเราะฮี่ฮี่แดนปริศนาเป็นอาณาเขตของเต๋าสวรรค์ วิญญูชนสวรรค์โยวอล้ำเลิศที่สุดในเต๋ายิ่งใหญ่แห่งแดนใต้พิภพที่มาร่วมสงครามแดนปริศนานี้ก็คงจะเพราะการเชื้อเชิญของฉินมู่ ทว่าแดนปริศนาสะกดข่มเขาได้มากมายเกินไป ต่อให้วิญญูชนสวรรค์โยวอมีโลกมิติแดนใต้พิภพที่เทวราชหลางว่อจินตะไมขึ้นมาก็เถอะ เมื่อเป็นเช่นนี้ต่อให้วิญญูชนสวรรค์โยวอร่วมมือกับเทวราชหลางว่อก็ไม่อาจต่อกรกับเขาได้ หมัดเต๋าสวรรค์ของเขายิ่งใหญ่และทรงพลัง ทลายฝ่าชั้นอวกาศเข้าไปแต่ทว่าบนเรือกระดาษข้างหลังเทวราชหลางว่อวิญญูชนสวรรค์โยวอชูตะเกียงขึ้นมาส่องแสงไปยังกำปั้นของเขา แสงตะเกียงกลายเป็นเจิดจ้าอย่างไร้ปานเปรียบ ในโลกมิติแดนใต้พิภพที่จินตะไมขึ้นมานั้นจู่ๆก็มีเรือกระดาษมากมายนับไม่ถ้วนตะเกียงมากมายนับไม่ถ้วนและวิญญูชนสวรรค์โยวอมากมายนับไม่ถ้วน ปรากฏขึ้นมา ในจังหวะนี้แดนใต้พิภพว่างเปล่าเหลือก็แต่ภูตบดีและภูตผีใต้บัญชาของภูตบดีอีกทั้งเผ่ามารจำนวนหนึ่งและราชาผีแต่ทว่าผู้นำทางความตายมีเคยมีเป็นพันล้านคนในจังหวะนี้กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย พวกเขามายังแดนปริศนาปรากฏอยู่กับเทวราชหลางว่อในขณะนี้ ผู้เฒ่านำทางความตายเหล่านั้นชูตะเกียงขึ้นมาด้วยกันสาดแสงสว่างออกไปอย่างเจิดจ้าต้านรับกำปั้นที่วิญญูชนสวรรค์หงซัดต่อยคลืนครัน ชั้นอวกาศที่ 35 ปั่นป่วนเดือดพล่านทำให้ผู้คนได้แต่มองตาค้าง พลานุภาพของหมัดนี้ของวิญญูชนสวรรค์หง แม้ว่าเมื่อทะลวงไปถึงชั้นอวกาศที่ 35 แล้วจะอ่อนแอลงไปก็จริงแต่ฤทธิเดชของมันก็ยังคงเหนือธรรมดา ส่วนวิญญูชนสวรรค์กลับต้านทานเอาไว้ได้ ทำให้ผู้คนต้องประเมินกำลังฝีมือของวิญญูชนสวรรค์โยวอเสียใหม่ วิญญูชนสวรรค์โยวอต้านทานการจู่โจมนี้ เทวราชหลางว่อฉวยโอกาสหนีไปพาผู้นำทางความตาย และเรือผีมากมายนับไม่ถ้วนหายลับไปอย่างไร้ร่องรอย วิญญูชนสวรรค์หงและฉือฉีลัวกำลังจะไล่ตาม ทันใดนั้นอาถรรพ์สวรรค์ในแดนปริศนาก็เห่อเหิมขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งถาโถมด้วยเสียงหวีดหวิวไปรวมกันในที่แห่งเดียว วิญญูชนสวรรค์ทั้งสองสะท้านใจขึ้นมา ฉือฉีลัวปลดกล่องวิเศษที่แบกเอาไว้ เปิดกล่องและนำสิ่งหนึ่งออกมาจากกล่องก่อนจะลุกขึ้นยืน เห็นก็แต่ว่านี่คือหอคอยสูงสองยอด ระหว่างสองยอดหอคอยคือเนตรเทวดวงหนึ่ง ฉือฉีลัวมองผ่านเนตรเทวบนหอคอยนี้ และทันใดก็เห็นแท่นสังเวยมหึมาลอยเข้าไปยังทิศทางของเทพสับชีวิตแห่งแดนปริศนาและพระสนมฟ้าเฉียงก็กำลังยืนอยู่บนแท่นสังเวยนั้น ขั้นบันไดของแท่นดังกล่าวแปลกประหลาด เมื่อฉือฉีลัวมองไปเห็นขั้นบันไดทั้งหมด12ขั้นแต่เมื่อวิญญูชนสวรรค์หงมองไปกลับเห็นขั้นบันได9ขั้น บนแท่นสังเวยนั้นมีรัศมีอาฆาตสีโลหิตสองสายพลุ่งพล่านประดุจมังกรพิโรธหมุนพัวพันร่ายรำอยู่ในอากาศเหนือแท่นคล้ายคลึงกับมีดปริศนาประหารเทพของแท่นประหารเทพแห่งสภาสวรรค์เป็นอย่างยิ่งแท่นประหารเทพสะบั้นวงเทวัน ฉือฉีลัวหัวเราะคิกคักและกล่าวด้วยรอยยิ้ม นางหญิงต่ำช้าผู้นี้ก็เคลื่อนย้ายแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสภาบรรพชนมาด้วยคิดจะทำอะไรกันนะ วิญญูชนสวรรค์หงสีหน้าตกวูบกล่าวอย่างเย็นชา แท่นประหารเทพนี้กำลังรวบรวมอาถรรพ์สวรรค์กลืนกินพลังงานของอาถรรพ์สวรรค์เพื่อไปเคี่ยวบ่มขัดเกลามีดเทวะ ฉือฉีลัวรีบส่องมองใกล้ๆก็พบจริงๆว่าพลานุภาพของมีดเทวะพูดโลหิตทั้งสองเล่มกำลังเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งปราณอาถรรพ์สวรรค์ที่แดนปริศนาสั่งสมมากำลังเข้าไปบ่มเพาะพลานุภาพของมีดเทวะสองเล่มนั้น มีดเทวะสองเล่มในตอนนี้มิได้เป็นภัยคุกคามกับพวกเขามากมาย แต่ความเร็วในการเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของพวกมันทำให้พวกเขาใจเต้นไม่เป็นส่ำตอนนี้อาถรรพ์สวรรค์ยังคงอ่อนแออยู่ แต่เมื่อเทพสับชีวิตตายไปรัศมีอาฆาตก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาล วิญญูชนสวรรค์หงกล่าวด้วยรอยยิ้มหยัน บางทีพระสนมฟ้าเฉียงก็หมายที่จะกลืนกินแม้แต่กาย เนื้อของเทพสับชีวิตเพื่อใช้หล่อเลี้ยงมีดเทวอาถรรพ์ทั้งสองเล่มนี้ เขากล่าวอย่างไม่ยินดียินร้าย กลืนกินรัศมีอาฆาตและอาถรรพ์สวรรค์ของผู้คนธรรมดาในโลกล่า มีหรือจะสู้กับการกลืนกินรัศมีอาฆาตและอาถรรพ์สวรรค์จากเทพสับชีวิต เทพบรรพกาลผู้กำเนิดจากเต๋า ฉือฉีลัวสถานไหวหวั่น แล้วนางคนต่ำช้านี่บ่มเพาะมีดเทวะทั้งสองเล่มมีแผนจะทำอะไร ควรจะถามว่าบรมจักรพรรดิบ่มเพาะมีดเทวะสองเล่มนี้มีแผนจะทำอะไรเสียมากกว่า วิญญูชนสวรรค์หงสะบัดแขนเสื้อทั้งสองเหาะขึ้นไปสูงลิ่ว นายหญิงเหยียนหมู่เจ้าและข้าจำเป็นต้องร่วมมือกันเพื่อระวังป้องกันบรมจักรพรรดิ ฉือฉีลัวก้าวยาวๆวิ่งตะบึงไปติดตามเขาอย่างไม่รีรอแต่ทว่าความเร็วของวิญญูชนสวรรค์หงสูงกว่าเขา ปัง เทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีร่วงลงมาจากชั้นเมฆ ฉือฉีลัวยืนอยู่บนบ่าของเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีและเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีก็วิ่งตะบึงไปข้างหน้า ถึงกับแซงวิญญูชนสวรรค์หง สหายเต๋าหงเจ้าเห็นหลางเซวียนและเทวราชบรรพชนบ้างไหม ฉือฉีลัวเอ่ยถาม เสียงของเขายังไม่ทันขาดคำในที่ไกลๆก็มีรังสีแสงอันน่าสะพรึงกลัวพวยพุ่งออกมา แทงทะลุแดนปริศนาจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ตลอดทางของรังสีแสงพุ่งทะลุผ่านดวงดาวนับร้อยล้านดวงของแดนปริศนา หนึ่งดัชนีจิตวิญญาณดั้งเดิม เทพกษัตริย์หลางเซวียนอยู่ฟากโน้น ผู้ที่เป็นคู่ต่อสู้กับเขาหรือว่าจะคือจักรพรรดิก่อตั้งฉินเย่ สามารถบีบให้หลางเซวียนใช้หนึ่งดัชนีจิตวิญญาณดั้งเดิมอย่างเต็มพิกัดได้ น่าจะมีแต่เขา ฉือฉีลัวพิศวงสงสัยยืนอยู่บนบ่าของเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวี และส่องมองไปจากหอคอยคู่เนตรเทวะเห็นว่าผู้ที่กำลังต่อสู้กับหลางเซวียนมิใช่จักรพรรดิก่อตั้งฉินเย่ แต่เป็นเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวี ฉือฉีลัวแตกตื่น เทพศาสตรานี้เป็นของเทวราชบรรพชน ดูเหมือนนะว่าเทพสับชีวิตกำลังควบคุม เทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีไปไล่ล่าสังหารเทพกษัตริย์หลางเซวียน แปลกจริงหลางเซวียนอยู่ที่นี่แล้วจักรพรรดิก่อตั้งกับเทวราชบรรพชนอยู่ที่ไหน ที่สภาบรรพชนจักรพรรดิก่อตั้งก้าวออกจากอาณาเขตสะหยกและแท่นหยกของเทพกษัตริย์ หลางเซวียนยังคงสงบนิ่งและเยือกเย็นเช่นเดิม แต่บริเวณโดยรอบล้วนเป็นผู้ใต้บัญชาของเทพกษัตริย์ หลางเซวียนจ้องมองเขาด้วยความกระวนกระวาย สีมหาประตูสวรรค์สะหยกและแท่นหยกแห่งสภาบรรพชน ข้าก็ไปมาแล้วตอนนี้ยังเหลือแท่นประหารเทพคุกเก้าขุมและอักนครหยกที่ข้ายังมิได้ไปเยือน อักนครหยกนี้เกรงแต่ว่าจะมีภยันตรายอันไร้ปานเปรียบตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องไปแท่นประหารเทพถูกพระสนมฟ้าเฉียงนำไปแล้ว ไม่ได้อยู่ในสภาบรรพชนเพียงแค่ต้องไปที่แดนปริศนาก็จะสามารถเข้าผ่านด่านแท่นประหารเทพได้ สงครามแดนปริศนามิได้ทำให้เขารู้สึกเร่งด่วนเลยแม้แต่น้อย คิดในใจ งั้นหลังจากที่ผ่านคุกเก้าขุมมาแล้วก็ควรจะไปที่แดนปริศนาหลายวันที่ผ่านมานี้วิญญูชนสวรรค์มู่คงจะต้านทานไม่ไหว แต่เทพสับชีวิตก็น่าจะต้านทานไหวอยู่ ในเวลานี้เขามองเห็นมหรรณพสวรรค์ในอาณาเขตของวิญญูชนสวรรค์หงส์ จักรพรรดิก่อตั้งสะท้านใจเล็กน้อย สายตากวาดไปที่มหรรณพสวรรค์สายตาของเขาคมกล้าเหมือนกับเต๋ากระบี่ของเขาสามารถมองทะลุได้ทุกอย่าง ในมหรรณพสวรรค์นี้มีเต๋ายิ่งใหญ่จับตัวควบแน่น ก่อรูปเป็นภาพสะท้อนของแดนปริศนาบนผิวทะเลหรือว่าจะเป็นขั้นวรยุทธ์อีกขั้นหนึ่ง จักรพรรดิก่อตั้งลังเล แต่วิญญูชนสวรรค์มู่ไม่เห็นได้กล่าวถึงว่าจะมีขั้นวรยุทธ์อย่างมหรรณพสวรรค์หรือวังมังกรหรือเขาจะไม่รู้ว่ามีขั้นวรยุทธ์นี้ เขาย่างเท้าก้าวตรงไปยังมหรรณพสวรรค์ มหรรณพสวรรค์ไร้คลื่นลมราบเรียบประดุจกระจกและแสงกระจกสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างในแดนปริศนา เวลาเดียวกันนั้นที่แดนก่อกำเนิดในโลกหยินสวรรค์ เทวราชบรรพชนคารวะทักทายเทพีหยินสวรรค์และกล่าวด้วยรอยยิ้ม เทพีเจ้ามิใช่เทพบรรพกาลอีกต่อไปแล้วไม่จำเป็นต้องร่วมเฮโลต่อสู้ฆ่าฟันไปพร้อมกับเทพสับชีวิตอีกแต่ให้เจ้าไม่เห็นแก่ชีวิตของตนเองก็ควรเห็นแก่โลกหยินสวรรค์ของเจ้า เขาเงยศีรษะขึ้นมองไปยังฝ่าเท้าของเทพสับชีวิตทั่วทุกสารทิศมีแต่สถานที่แห่งนี้ที่เทพสับชีวิตมองไม่เห็นเป็นจุดอ่อนของเทพสับชีวิตเป็นจุดอ่อนของเต๋าสวรรค์